เอาไงล่ะ ดาราสาวลูกหนึ่งกับดาราหนุ่มมาดเซอร์รักครั้งใหม่หรือเปล่านะ ล่าสุดเพิ่งออกมายุติคำประกาศแขวนเต้าของตัวเองไป เพราะอยากมีคนดูแลหัวใจสักที หลังเป็นโสดมาพักใหญ่ ๆ แล้วสำหรับดาราและพิธีกรคนดัง ต้นหอมศกุนตลา และโพสต์ล่าสุดของต้นหอมก็ทำเอาแฟนๆและเพื่อนๆวิดไว้ว่าอาจจะเป็นการเปิดตัวรักครั้งใหม่หรือเปล่า หลังสาวต้นหอมลงภาพคู่แบบสุดหวานกับน้ำมนต์กฤตนัยนักแสดงหนุ่มมาดเซอร์ พร้อมแคปชั่นแบบวิดวิวสุดๆ เพื่อนพี่น้องมีเยอะละทำไงให้ได้เธอ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ โดยต้นหอมระบุเป็น 3 ข้อ ข้อที่ 1 คุยท่าไหนก็ได้ขอให้นิ้วแตะๆกันไว้ ข้อที่ 2 แกล้งหูตึงมั่งเวลาคุยต้องกระซิบ ข้อที่ 3 มีอะไรติดหน้าติดผมตลอดเวลาต้องคอยเคลียร์ออกแม้กระทั่ง PM 2.5 วงเล็บผู้หญิงร้อยทั้งร้อยแพ้ผู้ชายเอาใจใส่ตายเป็นตาย ปิดท้ายข้อนี้สำคัญต้องได้ connection กลับมาให้ได้ IG เฟซไลน์และก็แท็กหนุ่มน้ำมนต์บอกเลยว่าน่ารักมากๆ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ